บรรยากาศยามเย็น ที่ประจวบน้อง ที่ประจวบคีรีขันธ์ คลื่นแรงแรง เสียงคลื่นมันสาดมันซัด <coughs> ยังไม่ถึงรถ รถอีก วิวพาชมวิวริม อ่าทะเล นะคะประจวบเนาะ ก็ นะ เขาก็มีทางให้เดินเนี่ยพี่น้องนะคะกว้างขวางนะคะเฉพาะทางเท้าเนี่ยพี่น้อง เราไม่ต้องไปเดินอ่าอยู่บนฟุตบาทนะคะเดินจะเดินตามทางได้เลย ที่เขามีไว้ให้นะคะสะดวกสบายไม่ต้องกลัวรถเฉี่ยว นะคะ ร้านอาหารก็มีให้เลือกนะคะราคาถูกๆพี่น้อง ราคาถูกมากยายป่ากับคุณตากินเมื่อกี้นี่ถูกมากเลย กุ้งก็ตัวใหญ่สดๆนะคะ ปลาหมึกกุ้งหอยนะคะ ยายปลาสั่งสปาเกตตี้อ่าทะเล เนาะนะคะ อิ่มเลยอะ ร้อยห้าสิบอะกินเกือบไปหมดอะกุ้งมันตัวใหญ่โพด นี่ก็ร้านอาหารเนี่ยเนาะนะคะ ตอนเย็นๆได้มาเดินนะลมเขาวิ่งออกกำลังกายปั่นจักรยานกันเยอะ แล้วมีศาลเจ้า อุรา ตรงนี้น้ำเยอะ โอ้ย ไปปลาเดินไปบนไปถึงสะพานเนี่ยพี่น้องมันสะพานเห็นลิบๆนะไฟนะพี่น้อง มาจนถึงค่ำแล้วเนาะ